อันนี้เป็นตัวท็อปเหมือนกัน
ตัวใหญ่ใหญ่
ดูดูสัตว์ในนี้ด้วยครับต้น มีสัตว์
เกลียดอ่ะ
เต็มที่
ตลกมาก
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
เขาใหญ่ พอแย่งซีนอ่ะ ที่มาเล่นให้ไม่เล่นดีกันทุกคน
มีมีจะกินยาก
มองไม่ค่อยเห็น
ดูผี
ผีบ้าอย่าบอก
ต้นอ่ะ
เกลียดมาก
เป็นไง
ไงบ้างอันนี้เป็นไงบ้าง ฮาเนาะสนุกสนาน
ตลก
ข้างแว่นข้างแว่นข้างแว่น
ซึ่งอันนี้เนี่ยคือเพลงอ่ะเพลงมันชัดเพลงมันชัดอยู่แล้วว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรใช่ไหมแล้วก็ character ที่พี่โดกับพี่โล่งเขาใส่ให้เนี่ยมันชัดที่ที่น้องๆ develop มาเนี่ยมันชัดมากเลยว่าคนหนึ่งคุณหนูคนหนึ่งเป็นแบบเหมือนพาไปเที่ยวใช่ป่ะมันก็ ชัดอะพอเห็นปุ๊บเล่นอะไรมันก็เข้าทางหมดแต่ว่าอย่างเมื่อกี้พี่รู้สึกว่า เมื่อเพลงเราเลือกทาง comedy อะใช่ไหมมันมีตัวบ้าตัวบอตัวไปหมดอะเราเลือกเพลงเป็นทาง comedy แล้วเนี่ยน้องเต้ยไป comedy สุดเลยแต่ต้นเนี่ยต้นเหมือนไม่เป็นไม่ไป comedy อะต้นยังแบบว่ายังก้ำกึ่งนึกออกใช่ไหมก้ำกึ่งว่าเราจะไป comedy ขนาดไหนเพราะจริงๆอะถ้าให้พี่ตีความ character เนี้ยมันต้องเป็นคนจริงจัง มันต้องแบบจริงจังอะนึกออกไหมหน้าตาจริงจังเลยคือแบบว่าไม่อันนี้มันจะดูแบบกลางๆอ่ะมันเลยมันก็เลยดูไม่ comedy มันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยอยู่คนละเรื่องกับเขาคือกลายว่าเต้ยมาแบบโอ้โหมาจากเรื่องไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมเออต้นมาคนละเรื่องเลยอ่ะเออแต่ถามว่าโดยภาพรวมมันสนุกแต่ว่าถ้าเกิด
เกลียดมาก
ตัวต้นแบบเป็นเล่นเป็น character แบบ อาโนคนเหล็กอ่ะหน้าหน้าขมึงตึงแบบเนี่ยฉันจะพาเธอมาให้มันทาง comedy เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเข้าไปกับ direction เดียวกันอะไรประมาณนี้อืม
ตอนนี้เขากังวลอยู่ค่ะเรียกว่าเมื่อวานเขาส่งแล้วเขาก็แบบว่าขาดความแบบ ชื่นใจใส่เตยไม่แบบไม่ค่อยแตะอ่างไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้วันเนี้ยโดนัทว่ามาทางเนี้ยก็ดี
อืม อ๋อ อ๋อ อืม
คุณครูใหญ่ว่าไหมคะว่า
ก็ดีขึ้นแต่ว่าดูมันเลยแต่ที่ที่ที่คอมเมนต์มาเลยดูเหมือนกับว่าเขารู้สึกเหมือนเขายังห่วงหล่ออยู่อะจะแบบทำเขม็งคิงแล้วเดี๋ยวไม่หล่ออะไรเงี้ยน่าเยี่ยมไป
อื ม อืมอืม
ห่วง
ใช่ใช่
เต้ย
หล่อป่ะ
ใช่ อาจจะต้องสนุกกว่านี้อ่ะลองเพราะลองคิดดูดิคนข้างๆเรานี่แบบเอาจริงๆนะถ้าเราไม่รู้จักนี่อีบ้าเลยนะ <laughs> เราว่า ถูกว่า เออเราแบบว่าเราแบบคิดดูเราเป็นคนที่รักคนประเภทเนี้ยเราเราต้องเบอร์ไหนอ่ะนึกออกใช่ไหมเออ
คนที่รักคนประเภทนี้เออ
<laughs> นึกออกใช่ไหมเออแบบว่าเออแล้วเข้าป่ามาเจอไอ้พวกตัวพวกเนี้ยโอ้โห
เอ๊ะเล่นดีมากพี่ภูมิใจกับตัวเอ๊ะมากพี่เลือกถูก
ขโมยซีนขโมยซีน ขโมยซีน
ฮามากปวดท้องเลย
จังหวะ comedy ชัด
โชคดีมาก เต้ยพี่ว่าของเต้ยประมาณเนี้ยกำลังโอเคไม่ล้น
อืม
ไม่ล้นเนาะรักษาเท่านี้พี่ไม่แน่ใจว่าพรุ่ง่นี้เสื้อผ้าหน้าผมเรามันจะไปขนาดไหนอ่ะก็อย่าไปอย่าไปอย่าไปแบบกังวลใจกับมันเรารู้สึกว่าเราเราเรารับตรงเนี้ยเท่านี้ของเราโอเคแล้ว
ใช อืม
ได้ค่ะ
ก็ถ่ายทอดไปอย่างอย่างนี้แล้วก็พี่ไม่รู้อีกว่าพรุ่งนี้
อืม
prop ที่มันมีมันจะช่วยเราให้แบบเชื่อหรืออินขนาดนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันมีหลายอย่างประกอบมากก็จำความรู้สึกนี้ไว้ไปใช้บนโชว์เนาะ
อ่า คือคือพี่ลองเสริมต้นนิดนึงละกันลองลองมี react กับสิ่งที่เต้ยทำอ่ะสิ่งที่เต้ยทำผิดปกติทั้งหลายแหละเราลองมี react ดูอะว่า react ของเรากับเหตุการณ์นั้นน่ะเราจะรู้สึกยังไงเพราะตอนนี้เหมือนว่าความ react ของต้นเนี่ยมันเป็นระนาบเดียวคือเราก็จะพาที่แต่เราแบบหันไปเราจะแบบจังหวะหันสองจังหวะหรือเปล่าว่าเฮ้ยอย่างนี้เลยหรือเปล่าหรือพี่ไม่แน่ใจนะอันนี้แล้วแต่ตัวเราจะตีความนะแต่ว่าให้เรามี react กับสิ่งที่เขาส่งมาใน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 ทุกๆการที่เขาเล่นออกมานะเออน่าจะช่วย
เป็นบ้า
แล้วก็เพื่อนๆอีกแล้ว
นี่น่ารัก
ปรบมือให้ตัวเอง
อืม
เลิศมากไม่ได้ดู
เพราะว่า อันนี้พี่บอกว่าเอาเครื่องสำอางไปแล้วไปจัดการตัวเองกันแล้วมันกลับมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็
นี่คือทำมาเองนะคะเขาแต่ง
ใช่เก่ง
ไม่รู้
แต่งหน้า
มากเก่งมากเวลาแป๊บเดียว
ได้รางวัลตุ๊กตาทอง makeup ด้วยนะ
ใช่
<laughs> ได้คะแนน makeup
ตุ๊กตาสมทบ
ดีมาก
อืม
ดีมากๆเลย
พาพี่เพชรมาหน้า